ละทำเป็นละ โอเคเลย
มีแผนก packing นะครับแผนก packing
มันได้
อันนี้เป็นราคาส่งให้กับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ขนาด 1.2 กิโลกรัมราคาส่งอยู่ที่ 15 บาทนะครับ เป็นถ่าน charcoal นี่เลย สุกทุกท่อนนะครับ ถ่าน charcoal เราชั่งด้วยตาชั่งที่ มาตรฐานนะครับ
มา ดูอะไรนะ
นี่เด็ก packing
<laughs> เด็กแพ็คของ
เด็กแพ็คของสั่งตรงมาจากต่างประเทศนะครับ <laughs> ทุกถุงน้ำหนักเท่ากันนะครับ เราเฉลี่ยให้อยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมเป็นราคาส่งให้กับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ สั่งเข้ามาได้เอาไปขายนะครับ ไปขายถุงละ20 25 แล้วแต่ท่านนะครับ ราคาเราส่งอยู่ที่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ 1.2 กิโลกรัมเป็นถ่านไร้ควันนะครับถ่าน charcoal
เราเผื่อไปให้ 1.25 เป๊ะๆทุกอันจะไม่ต่ำกว่า
1.25 ไม่ต่ำกว่า 1.20 กิโลกรัมนะครับ
1.20 1.20 เป๊ะก็อาจจะเอาออกแล้วมันไอ้นี่ เอาออกแล้วมัน
ใส่นิดนึง
เอาออกแล้วรู้สึกว่ามัน
เกินไว้ดีกว่าขาด
เกินไว้ดีกว่าขาดเนี่ยอันนี้
ใส่สักท่อนสองท่อน อันนี้เราใส่ให้นะครับ ให้เกินนะครับ ให้เกินอยู่ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
ไม่ต่ำกว่า 120
มันคือเกินไปมันเกินแค่นี้นะ มันเกินหนึ่งอันนะ เราก็ใส่ไป
นี่ ทุกถุงนะครับ ขนาดน้ำหนักเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้วก็ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมนะครับ
1.20
เสร็จแล้วเราก็เอามาซีลให้ คุณแม่ค้าพ่อค้า สามารถเอาไปวางจำหน่ายที่หน้าร้านได้เลยนะครับ เขียนป้ายว่าเป็นถ่านไร้ควันนะครับ นี่กำลังทำหัดทำใหม่นะครับ ยังช้าอยู่ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เมื่อวานเติมอยู่40 บาท ตอนค่ำอ่ะ ไปได้
สวยงาม
ออกมาแล้วก็นี่ครับ
คำนวณออกมาแล้วนี่ ฝีมือแล้วทำเป็นละ
นี่ครับ ขนาด นี้นะครับ ก็ท่านสามารถเอาไปวางจำหน่ายที่หน้าร้านท่านได้เลยนะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หากมารับเองก็จะมีแถมให้นะฮะให้มีแถมให้ ติดต่อเข้ามาที่ 0959247995 นะครับ ยังมีถ่านที่เป็นกระสอบด้วยนะครับ 180 บาท ส่วนมากจะเป็นไม้ยางนานะครับ ไม้ยางนาเหลือตีเป็นไม้รวมนะครับ ไม้กระบอกก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่กระสอบเองนะครับ ส่วนเตาเผานะครับ เรามีทำการเผาทุกวัน ตอนนี้ กำลังคายแก๊สนะครับกำลังคายแก๊สอยู่ วันนี้เปิด2เตา อันนี้วันนี้จะเล่น3เตานะครับ เมื่อเช้าเปิดไปแล้ว2เตานะครับ เดี๋ยวจะเล่นเตาใหญ่ด้วยวันนี้นะครับ เตาใหญ่ ไม้เรามีเพียบนะครับ ไม้เรามีเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณเกือบ200 ตันณปัจจุบันนะครับ ก็ฝนตกเราก็พยายามเผานะครับ เผาได้ครับ เตาเราเผาได้นะครับ ยาวเป็นอู้เลยนะครับ ไม้เป็นไม้ยางนานะครับ ส่วนมาก ไม้ประดู่ก็มีนะครับ ประดู่นี่กำลังรอให้มันแห้งอยู่ มันช้านะครับ ไม้ประดู่เนี่ย นี่ครับโรงเผาเรา อยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นคู่ค้ากันประจำได้เลย เราเผาทุกวันนะครับ ไม้เราสุกทุกท่อนนะครับ อันนี้ตัวอย่างไม้กระบกนะครับ ท่อนใหญ่ๆ ก็สุกเหมือนกันนะครับ นี่เลย เป็นไม้กระบอก ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่กระสอบนะครับ ไม้กระบอก นี่เรากำลังทำถ่านอัดแท่งนะครับถ่านอัดแท่งถ่านอัดแท่งเราผลิตเองนะครับ ถ่านหลอดเราก็มีนะครับ เป็นถ่านหลอดนะครับถ่านหลอดนี่ขนาดกำลังดีเลยนะครับ ผลิตจากถ่านไม้ 100% นะครับ ไม้ 100% เลยนะครับ ไม่ได้มีกะลา ไม่มีหญ้า ไม่มีเศษวัสดุตัวอื่นนอกจากไม้นะครับ เป็นถ่านหลอดครับสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ 0959247995 นะครับ เราบริการรับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับที่นี่ มีเยอะครับ มีเยอะ เราเพิ่งเปิดกิจการนะครับ ใครอยากเป็นคู่ค้าประจำก็ยินดีเลยนะครับ